อืม ก็สวัสดีทุกคนนะผมอยู่กับเกม Armor Hasty นะครับผมนะ ก็นะครับผมนะ ผมขอสมงสมัครอะไรพวกนี้ก่อนนะ มาละ Dark Robber มีคนโอเค ตอนนี้นะครับผมนะ เกมก็กำลังโหลด ไอ ดี เก่าผมนะครับ นะทุกคนผมอัดตอนหนึ่งทุ่มนะ หนึ่งทุ่มกว่าๆนะทุกคน ซึ่งผมตอนนี้นะครับผมเกมกำลังไป ไอ ดี เก่าผมอยู่ นะครับ ไอ ดี เก่ากึกเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า มันไป ไอ ดี เก่าจริงๆหรือเปล่านะครับทุกคน ที่รู้ก็คือนะครับ Back to Back Apocalypse นะครับผมมันใช้เวลาเล่นนานมาก ผมก็เลยต้องอัดเกมอื่นขั้นไว้ด้วยนะครับ ในตอนนี้นะ ก่อนนะครับทุกคนนะ มีให้เล่นตามแต่ละแมปนะครับทุกคน ซึ่งผมจะมาเล่นแมปแรกสุดนะครับ ให้ทุกคนดูนะ ซึ่งปืนผมจะไม่ใช่ปืนเริ่มต้นนะทุกคน ผมจะเป็นปืนขั้นตันแล้วนะครับนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะผมเคยเล่นไปแล้วไง มันก็เลยนั่นแหละครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาความนะ อ่า ออกไปจากแบงค์ โอ้ชิต อุ้ย อย่าละอย่าละ ผมขอ ขอเสียงแป๊บนึงนะทุกคน ประมาณนี้แหละกำลังพอดี เพราะเกมนี้เสียงมันไม่ดังมากทุกคน โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมขอดูก่อนทุกคน ผมว่าแบบนี้กำลังดี เฮ้ย ออกมาออกมาแล้วยอมแพ้ซะไม่ เราไม่ยอมแพ้ เราจะปล้น เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ถ้าคุณสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าปืนผมมันมีการแต่งนะครับ อืมเน้นๆที่หัวดิ ร้อยแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเร็ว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 พวก อืม ที่หัวที่หัวไปไปไปทุกคน อ่าร้อย หนี ไอ้ต้มตึกเอ้ย เข้ามา เร็ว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  ตามมาตามมาสหาย ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่านี่ครับผมทุกคน เดี๋ยวนะ ทุกคน ไอ ดี เก่าผมหายเดี๋ยวผมขอสมัคร ไอ ดี เก่าแป๊บนึงนะ ก่อนนะครับผมทุกคนนะ ผมจะเป็นเซตอีกเซตหนึ่งให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวผมกำลังเล่น multiplayer นะครับผมนะ เดี๋ยวกำลังหาห้องอยู่นี่ไงเจอแล้วทุกคน ซึ่งเกมนี้มาเป็นเกมที่ถ้าคุณไม่เปิดเน็ตคุณจะไม่สามารถเช็ค account ได้นะครับผมคุณจะสังเกตดีๆนะครับว่าผมเปิดเน็ตเล่นอยู่นะ อ่า ปล้น ปล้น ปล้นเซฟแล้วก็เอาไปไว้ตรงสนามไป ยาวครับ ซึ่งมันต้องกดเจาะเซฟนะครับทุกคน ที่ที่เจาะที่เจาะแจม อ่า ผมต้องเฝ้าเงินตรงนี้ไว้นะทุกคน เพราะถ้าผมไม่เฝ้าเนี่ยแจมอีกแล้ว มา ร้อย เอออยากครับผมเพราะว่า ถ้าผมไม่รอเนี่ยมันจะ มีโอกาสแจมด้วยนะด้วยนะทุกคน ผมว่าแล้วก็โหมด ออนไลน์เนี่ยหรือว่าโหมด multiplayer เนี่ยทุกคนเราสามารถอันนี้ได้นะครับ อืมผมเอาเงินก่อนละ โอเคกดเอาเงินดูเหมือนว่าจะค่อนข้าง เจ็บ ป้องกันตัวจากสวาท เป็นเวลาสามสิบนาที เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะรอดไหมทุกคน ผมไม่รู้ผมจะรอดไหมไง ตำรวจมาแล้วทุกคน โอเคมีคนยิงให้เราละ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราแค่รอรอเวลา จัดการมัน โอ้โหโดนแย่งแล้ว ไม่โว้ยไม่เก็ตดาว ไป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  โอเครอละ รอเลยทุกคน เฮ้ยมือเป็นไรอะมือเป็นไรอะ ทุกคนผมว่ามือเขาแปลกๆกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับซึ่งปกตินะมันจะมีโฆษณาแบบนี้ตลอดนะครับทุกคนนะ เอาชีวิตรอดให้ครบห้าสิบกว่านาทีนะทุกคน คิดดาวบ้านป้าเองดิบ้านป้าเองดิครับผมไม่เก็ตดาวอยู่แล้ว ยิงแม่นอย่างเดียวอะ อืม ผมว่าโฆษณาจะมาก็ได้ทุกคน ว่าเลยเชียว ไม่ครับผมไม่ทำแบบนั้น เพราะเราเป็นเราจะเป็นโจรที่ ดี อะไรนักหนาวะยิงเงินเนี่ย หลบด้านหลังเป็นไหมพี่ ผมไม่ไหวแล้วครับ มาดิมาดิ เอาหน้าขึ้นมาเออ เอาระยะประชิดแบบนี้ เน้นๆที่หัวครับเน้นๆที่หัวครับ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะฮะโหทุกคน ก็ยากอยู่นะถ้าเราอยู่ตรงตรงห่างกระสุนเนี่ย ผมว่าที่ปลอดภัยสุดคือตรงนี้วะทุกคน เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัยสุดแล้วที่ผมสังเกตนะ กันไปเรื่อยๆนะครับผมนะเกมนี้ มันไม่ยอมโผล่มาทุกคน มันไม่ยอมโผล่มาเลยสักตัวเลยตอนเนี้ย ผมต้องวิ่งแล้วตอนนี้ทุกคนผมต้องเดินละ เดินไปหาของก่อนปึ๊บ น่าจะมีกระสุนลูกซองอยู่นะนั่นไงมีจริงด้วย อุ้ยเชี่ย เกินไปพี่พี่ก็เกินไปนะ เชี่ย จะล่วง เกือบเดี้ยงแล้วนะเมื่อกี้ เล่นบ้าอะไรพี่เล่นบ้าอะไรพี่ โหลดก่อนแจ๊ะ จุ๊บอ่า จะตายแล้วตอนเนี้ย ผมเนี่ยน่าจะตายแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน ยิงมาจังเลย อืมเรียบร้อย ตำรวจจะมาในอีกหนึ่งนาที ตำรวจจะไม่จะหมดในอีกหนึ่งนาที ที่รู้คือผมต้องยันไว้อย่างนี้สักพักแน่ๆทุกคน ยันก่อนยันไว้ก่อน ตำรวจมันมันไม่ออกมาตอนนี้ทุกคนมันไม่ออกมาเลยไอ้พวกเนี้ย มันไม่ออกมากันเลยทุกคน ผมว่าผมอาจจะต้องวิ่งไปชาร์จแล้วแหละนะ ผมอาจจะต้องวิ่งไปชาร์จยิงชาร์จมัน ก็ได้นะครับที่รู้คือ หลบหลังรถตำรวจนี่แหละน่าจะปลอดภัยสุดนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ที่รู้คืออาจจะใช่ว่ะทุกคน เรียบร้อย โหยิงหัวตั้งหลายนัดก็จะตาย บ้าไปแล้วแน่ตำรวจเนี่ย หนึ่งกับไม่ไม่ใช่ตำรวจแล้วอ่ะ ไม่ดิไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ Everyone fire ทุกคนยิงมันเลย นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ ดูเหมือนตำรวจจะหมดแล้วตอนนั้นแล้วนะครับผมนะทุกคน อ้าว Mister Purple ตายแล้ว ผมก็ว่าอะไรทำไมทำไมกำลังเสริมผมไม่มาสักที เคี้ยวหัวนะ คุณคิดว่าคุณเป็นใครครับ อุ้ยหลบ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  อืมเลือดผมเลย ยู ซี เอส แหละ ตอนนี้ผมจะต้องเอ่อกันไว้ก่อนสักพัก อุ้ยอุ้ยสี่ห้าละ อุ้ยสามหกแล้วสามหกแล้วผมว่าผมน่าจะตายว่ะทุกคน ผมว่าผมอาจจะไม่รอดก็ได้นะ ชิบละผมว่าผมไม่น่าจะไม่รอดว่ะเควสนี้ อือหือไอ้นี่ก็สาดมาไม่ยั้งเลย อุ้ยไอ้นี่ก็สาดมาไม่ยั้งเลย ว่าแล้วว่าว่าละ มันอาจจะเปลี่ยนฝั่งไง เฮ้ยมึงหยุดยิงรัวพี่ เออ game over มันจะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับผมนะ game over มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันต้องมีโฆษณาว่าแล้วเชียวที่รู้ก็คือ ผมอาจจะเล่นเกมนี้แค่ part ถึงสอง part นะครับผมนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะอีกอย่างโฆษณาแม่มโคตรเยอะนะครับ อ่า quest ดี quest เดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือ ผมจะไม่ให้ Mister Purple ตาย นะครับยาวๆเลย ทุกคน แตกหนึ่งครับ หมายถึงตายหนึ่งตัวนะครับผมตายสองตายสองครับ ตายสามครับตายสามครับ ตายสี่ครับไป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  ยาวยาวยาวครับผมยาวๆครับผมไปเลยไปเลย ยาวครับยาวๆครับ แย่แล้วแย่แล้ว อือหือมันมาไม่หยุดเลยทุกคน ไอ้พวกนี้มันมากันไม่หยุดอ่ะ เกินเกินเกิน ยิงอ่ะโอ้โหเยอะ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 ทุกคนเยอะมาก เยอะมากอ่ะ เชิดเหรอ มาด่าผมทำไมตำรวจโอ้ยโทษก่อนแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เรียบร้อยแตกหมด นัดหนึ่งต้องโหลดแล้วทุกคนกระสุนนัดเดียวเนี่ย ไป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 เราเราต้องช่วย Mister Purple เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วย Mister Purple เนี่ยทุกคน มันจะไม่มีตัวมารับตีนะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เยอะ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 ทุกคนเยอะมาก เรียบร้อยแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ อุ้ยตรงตรงนู้นตรงนู้นก็ต้องเคลียร์ตรงนู้นก็ต้องเคลียร์ทุกคนมันใช้ปืนกลหนัก มันใช้ปืนไรเฟิลเลยอ่ะอุ้ย อ่าได้ได้ เอางี้เหรอเอาอันนี้เลยใช่ไหมเอาอันนี้เลย อืมเน้นเน้นเลยไหมละมึง เน้นเน้นเลยไหมละมึง ตายไปดิ ของเขาตรงนะครับผมนะ สุดท้ายนี่เอ้า Mister Purple ตายดีแต่ว่าผมรอดว่ะทุกคน เฮ้ชะมัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าอีกอีก quest หนึ่งผมว่าน่าจะ ปิดคลิปแล้วนะครับผมนะเพราะว่า ผมไม่ไหวจริงๆนะครับกับไอ ว่าไงดีโฆษณาที่แม่มโคตรเยอะทุกคน โอเคนะผมทุกคนนี่นะ ด่านต่อไปคือการปล้นปล้นลานเพชรนะครับนะ อ่า หนีแล้วก็ การศัตรูไว้ก่อน โอเค โอ้ Mister Purple เจ้าเจ้าเก่าอีกแล้ว Mister Purple เราได้เจ้าเก่าแล้วครับคน อู้ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ระวังด้วย Mister Purple ลองกระสุนกันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ขอกระสุนอีกสักหน่อย แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเรียบร้อย ลงกระสุนกันปุ๊บจุ๊บซึบ หืม Mister Purple เราโดนยิงเครือเลยนะทุกคน อืม อือหือ โคตรทุเรศเลยทุกคน อืมอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้ยทุกคนทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว ยันไว้ยันไว้ อยู่ยิงขามันไม่เข้าเลยประเด็น อ่ามาด้านข้างได้ตูดหมึกเอ้ย เคียวตูโง่หรือไงฟ้า โอเค ทุกคนนี่เป็น quest แรกนะที่ Mister Purple ไม่ตายนะ มาแล้วมาแล้วเร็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 ว ก็นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ขอจบไว้ part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไม่ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ